แสดงนะคะพาศิลปินไปหลบหลังเวที แล้วตำรวจก็ต้องตัดสินใจใช้ระเบิดแก๊สน้ำตาขว้างเข้าใส่กลุ่มผู้ก่อเหตุที่บริเวณบนอัฒจันทร์ด้านขวาของเวทีนะคะเป็นจุดที่นักศึกษาของสถาบันอาชีวะชื่อดังกำลังขว้างปาสิ่งของใส่กลุ่มแฟนเพลงที่อยู่บนสนามหญ้าด้านหน้าเวทีข้างล่างนี่แหละค่ะก็ขว้างปาประทัดยักษ์จากข้างนอกเข้ามาในสนามอีกหลายลูกด้วยนะคะตำรวจเองยังต้องวิ่งหลบกันจ้าละวัน ในที่สุดก็สามารถควบคุมตัวนักศึกษาอาชีวะเอาไว้ได้ ห้าสิบ คน แต่ยังไม่สามารถนำออกจากสนามได้ง่ายๆนะคะเพราะว่ากลุ่มแฟนเพลงที่เขาไม่พอใจเขายังล้อมสนามเอาไว้ด้วยความเครียดทีเดียวไปฟังเสียงบรรยากาศของเหตุการณ์เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ นี่ก็คือจะจะชัดเจนของกลุ่มผู้ก่อเหตุเพราะว่านั่งอยู่บนอัฒจันทร์
ค่ะ
แล้วก็เป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นในการขว้างปาข้าวของประทัดยกประทัดยักษ์ลงมาเนี่ยนะคะดังนั้นก็จะชัดเจนว่าคนที่ก่อเหตุจะอยู่บนอัฒจันทร์นะคะทำทำร้ายแล้วก็สร้างความวุ่นวายให้กับคนที่อยู่ด้านล่างก็นี่แหละค่ะต้องเป็นเยาวชนนะคะส่วนใหญ่เลยก็เลยประสานเอาไปทำประวัติแล้วก็ประสานผู้ปกครองมารับตัวแล้วก็ต้องติดตามมือปาประทัดยักษ์ที่มีการปาจากข้างนอกเข้ามาด้วยเนี่ยไปดำเนินคดีต่อไปด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
แม้ไปดูคอนเสิร์ตกันสนุกสนุกนะเพลงเพื่อชีวิตด้วย
อืม หมดสนุกกันเลยนะคะตอนที่จัดตระเวนข่าวก็มี เอส เอ็ม เอส จากคุณผู้ชมทางบ้านรายงานสถานการณ์กันมาว่าได้ยินเสียงตุ้มๆเป็นระยะเลยหวาดกลัวกันนะคะ
ใช่ไหมคะ ใช่